Good morning ค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาทำ Get Ready with me นะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงสามสิบ แล้วนะคะ ก็เพิ่งตื่นเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก่อนอื่นเราก็ต้องมาลงโทนเนอร์กันก่อนนะคะ เพื่อให้ผิวหน้าเนี่ยพร้อมรับการบำรุง และสำหรับสกินแคร์ที่ไปใช้ในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ MSkin The White C นะคะ ตัวเนี้ยเขาจะเป็นเซรั่มที่ช่วยลดจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวกระจ่างใส คือตัวเนี้ยเราเห็นรีวิวมาจากพี่ไอตานะ ซึ่งใครๆก็รู้ว่าพี่ไอตารีวิวอะไรก็คือแบบดีจริง วิธีใช้นะเราจะใช้แค่ หนึ่งถึงสอง หยดนะทุกคน คือตัวเนี้ยตอนแรกก็แบบซื้อมาลองใช้เพราะว่าเห็นยูทูบเบอร์หลายท่านก็แบบใช้กันใช่ไหม แต่ปรากฏว่าแบบชอบผิวตัวเองมาก คือผิวดูแบบดูใสแล้วก็ดูมีออร่ามากขึ้น อันนี้ก็คือ finish ผิวหลังใช้นะทุกคน จะบอกว่าไม่เหนียวเหนอะหนะเลย เนื้อของเขาเนี่ยมีความบางเบาแต่ว่ายังให้ความชุ่มชื้นอยู่นะ ส่วนกลิ่นก็คือไม่มีกลิ่นนะคะ ส่วนผสมหลักของเขานะคะ ก็จะเป็นอนุพันธ์วิตามินซีแล้วก็อาร์บูติน หลายคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่าอนุพันธ์วิตามินซีแล้วก็วิตามินซีธรรมดาเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง โดยอนุพันธ์วิตามินซีนะคะ จะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากกว่าวิตามินซีทั่วไป ก็คือจะมีความซึมซาบได้ดีมากกว่านะคะ แล้วก็ช่วยลดเลือนจุดด่างดำเก่า ซึ่งพอไปใช้รวมกับอาร์บูตินนะคะ มันก็จะช่วยในเรื่องของการลดเลือนจุดด่างดำใหม่ได้ แถมตัวนี้นะผลิตและจำหน่ายในญี่ปุ่น และได้รับรางวัลขายดีนะ เป็นรางวัลจากเว็บราคูเตน ใน สิบ วินาทีจะขายได้หนึ่งขวด คือปังมาก แล้วตัวนี้คนผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะ เพราะตัวนี้นะเขาอ่อนโยนแล้วก็ไร้สารเติมแต่งทั้ง หก ชนิด ไม่ว่าจะเป็นพาราเบน เอทานอล แอลกอฮอล์ mineral oil หรือว่าสารดูดซับรังสี ยู วี น้ำหอมสังเคราะห์หรือว่าสีสังเคราะห์เขาก็ไม่มีเหมือนกัน ยิ่งช่วงนี้แดดแรงมากๆเลยนะคะ ออกไปข้างนอกทีนึงนี่คือแบบหน้าแทบไหม้เลย ตัวนี้นะคะเขาก็มีสารสกัดจากรากชะเอมเทศนะคะ ที่จะช่วยปลอบประโลมผิวที่ไหม้แดด และช่วยบำรุงความชุ่มชื้นนะคะ ด้วยส่วนผสมให้ความชุ่มชื้นถึง สิบสอง ชนิด จะแบ่งเป็นสารสกัดให้ความชุ่มชื้นจากพืชพันธุ์ แปด ชนิดนะคะ แล้วก็เป็นสารเติมความชุ่มชื้นอีก สี่ ชนิด คือเยอะมากเลยนะ ก็คือให้ความชุ่มชื้นแบบจุกๆเลย ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อกันนะคะ เป้แปะพิกัดไว้ใน description box แล้วนะคะ เดี๋ยวเป้ขอตัวไปแต่งหน้าก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวจะสาย ตอนนี้เราก็พร้อมไปเรียนกันแล้วนะคะทุกคน นี่ก็เป็น Get Ready with me ของเป้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้เป้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย